สถานการณ์น้ำอุทกภัยนะครับที่สุโขทัยโดยเฉพาะที่ตำบลคลองยางอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเนี่ย
โอ้รถไถต้องมาแล้วนะ
โอ้ไม่ไถได้ยังไงรถไถมันสูงไงดอม
ครับ
เอารถไถนี่แหละครับคุณผู้ชมขนน้ำขนข้าวเข้าไปเพราะน้ำสูงเท่าไหนท่วมหัวดอมครับ
โอ้ โอ้
สองเมตรครับคุณผู้ชมคิดว่าดอมสูงสูงแล้วเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยบ้านคลองวังทองหมู่แปดตำบลคลองยางอำเภอสวรรคโลกนะครับตรงนี้ติดกับติดคลองเลยนะคลองยมน่านน่ะช่วงนี้นะถ้าอ่านข่าวสุโขทัยคุณจะคุณผู้ชมจะได้ยินคลองนี้บ่อยนี่ครับ นี่ฮะโอ้พระคุณเจ้าไปเลยนะเออดอม
เอาพระก็มาเหรอ โอ้เนี่ยพระไม่ทิ้งคน
นี่แหละครับ โอ้โห พระครูปลัดสุวัฒนสาธุคุณครับหรือว่าพระอาจารย์นาคครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดพลายชุมพลอำเภอเมืองสุโขทัยเอาอาหารปรุงสุกไปนะครับท่านรู้ว่าชาวบ้านไม่มีที่ให้ทำแล้วดูจักรยานดิดูจักรยานดิ
อืม
โอ้โฮ
เนี่ยครับเอาน้ำดื่มใส่รถไถเข้าไปนะครับพอเสร็จปั๊บพอถึงที่ท่านก็ลงลุยน้ำไปไปแจกของชาวบ้านฮะ โอ้โหนี่ผมว่า คือจุดดีของประเทศเราตรงเนี้ย
บวรใช่ไหม
เออไม่มีคือผมว่าน้อยประเทศนะอย่าว่าไม่มีเลยเดี๋ยวเขาเขาเถียงเอา
คือยามดี
น้อยประเทศอะที่จะมีแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะยามดีโยมไม่ทิ้งพระ
เออ
ยามลำบากพระไม่ทิ้งโยม
นี่แหละครับส่วนที่อีกบ้านหนึ่งนะบ้านหนองวงหมู่เจ็ดนะตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
อุ้ยอุ้ย โอ้ยแล้วน้ำเชี่ยวด้วยอ่ะ
โอ้โหดูน้ำดิดอมน้ำแข็ง
โอ้โฮแล้วมาแรงมากอะ
น้ำนี่คือถ้าไม่จับเชือกไว้ถ้าถ้าหลุดนะ
ถ้าล้มถ้าลื่นนะ
ถ้าไปตามน้ำนะอืม
ถ้าหลุด ไม่รู้ไม่รู้จะไปหยุดตรงไหนเลยอ่ะเนี่ยครับชาวบ้านติดอยู่ในบ้านนะโอ้จะช่วยยังไงเหรอคุณผู้ชมไปดูหน่อยตอนนี้
อ๋อ
โยนมาสูงโยนมาสูง เออพี่ต้นโอเค มันนี่เลยมันนี่ พันพันไปสี่ห้ารอบ ล็อกแล้วล็อกแล้วเอาล็อกแล้วเอามามา
ได้นะอ่ะ ใจเย็นใจเย็นทีละคนทีละคน
โอเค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 ต้นมาต้นมาเดิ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 นมา ระวังระวังระวัง
ใจเย็นใจเย็น
ต้นบล็อกไว้ต้นบล็อกน้ำไว้เออบล็อกน้ำไว้
รักคอโอเคไปต่อเลยส่งต่อ
เหรอ
อ่ะนั่นคือนะครับป่อเต็กตึงเขานะฮะก็ใช้เชือกผูกติดกับต้นไม้ใหญ่ฝ่ากระแสน้ำไปช่วยเด็กช่วยผู้สูงอายุผู้ป่วยที่ยังค้างอยู่ในบ้านแล้วเป็นไงเนี่ยโอ้โหยากลำบากคุณผู้ชมดูสิครับ
อืม
ไปถึงบ้านแล้วไม่ใช่ว่าเข้ากันง่ายๆนะว่าน้ำมันท่วมทำยังไงอ่ะปีหลังคาครับให้ชาวบ้านปีหลังคามาครึ่งหนึ่งนะแล้วกู้ภัยรอรับอยู่ จึงจะช่วยเหลือชาวบ้านทั้งห้าคนออกมาบ้านออกจากบ้านได้อย่างปลอดภัย ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานครับพังอีกแล้ว พนังกั้นน้ำพังอีกจุด น้ำมันผลัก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 เข้าบ้านนะฮะเข้าบ้านแล้วตรงนี้เห็นไหมต้นไม้มันเยอะมันเป็นสวนละมุดคุณผู้ชมเป็นสวนละมุดคราวนี้ก็เรือก็เข้าลำบากเลยกู้ภัยต้องใช้เชือกเนี่ยผูกกับต้นไม้แบบนี้แล้วเข้าไป ขณะที่นะครับเมื่อกี้เราดูป่อเต็กตึงไปแล้วดูร่วมกตัญญูบ้าง มูลนิธิร่วมกตัญญูพี่บินครับลงพื้นที่บ้านหนองตะเข้หมู่ห้าตำบลคลองยางสวรรคโลกเอาอาหารปรุงสุกไปเหมือนกันช่วงนี้น้ำท่วมๆปรุงสุกไปก่อนนะ
อืม
แล้วอย่าอย่าเสียง่ายแกงกะทิไม่เอาเอาพวกทอดทอดไป
ค่ะ
นะไข่ต้มไก่ทอดเนื้อทอดหมูทอดอะไรไปก่อน
ของแห้งๆเก็บ
เออแห้งๆนะมันจะได้กินได้นานๆน้ำดื่มถุงยางชีพไปให้ชาวบ้านในพื้นที่นะครับแล้วก็ คือมันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วนะของของทางพี่บินของร่วมกตัญญูเขามอบเงินครอบครัวละหนึ่งพันหนึ่งพัน
ครับ
อืม
อ้อ
หนึ่งพันนะเนี่ยชาวบ้านบอกเอาเงินตอนนี้ไปใช้ที่ไหนเดี๋ยวน้ำลดเคยได้ไปใช้ไงน้ำลด
เออ
ค่ะ
ได้ใช้แน่แหละ
ฟื้นฟูบ้านซ่อมแซมบ้าน
โอ้โหครับ
เนี่ยพอเห็นแบบนี้นะสุโขทัยเดือดร้อนน้ำท่วมนะคะ
ฮะ